สวัสดีครับแฟนเพจชัยณรงค์ฟาร์มที่รักทุกท่านครับ วันนี้นะครับก็ พามาชมลูกเบอร์รี่นะครับมาอวดสวนเบอร์รี่นะครับอันนี้เป็นแบล็คเบอร์รี่นะครับซื้อมาตอน ช่วงโควิดรอบแรกนะครับ เห็นไหมฮะ จะเห็นว่าตอนนี้เขาดกเริ่มดกแล้วนะครับทีแรกคิดว่าเขาเป็นต้นพันธุ์ดูไบนะฮะไม่ค่อยมีผลนะครับปรากฏว่าพอช่วงที่เขาออกผลเนี่ยดกมากนะครับก็ จะเริ่มเก็บไปเรื่อยๆนะครับชัยณรงค์ก็เอาไป เก็บผลที่สุกเวลาสุกเขาจะเป็นสีดำนะครับก็เป็นแบล็คนะครับ ตอนที่ยังเข้าสีก็จะเป็นสีแดงนะครับที่แรกคิดว่าเป็นราสเบอร์รี่นะครับ เดี๋ยวต้องดูก่อนว่ามันแบล็คหรือรัสนะครับ ก็ดอกเขาจะเป็นสีขาวแบบนี้นะครับไป search ในข้อมูลอินเทอร์เน็ตเขาบอกว่าเป็นแบล็คเบอร์รี่นะครับ ถ้าราสเบอร์รี่มันจะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ ก็ มีดอกบานสะพรั่งตลอดเลยนะครับอาจจะเป็นเพราะว่าช่วงนี้ได้รับแสงแดดดีนะครับ นะฮะเพราะนั้นแสดงว่าเขาชอบหน้าร้อนนี่นะครับเพราะว่าเพิ่งผ่านเมษามานะครับ เพราะนั้นใจ ทุกคนใจชื้นได้เลยนะครับ หนามเขาเยอะมากนะครับพันธุ์นี้นะครับหนามเยอะมากนะครับเวลาเดินผ่านไปเนี่ยต้องระมัดระวังนิดหนึ่งนะครับ หนามของ ต้นแบล็คเบอรี่เนี่ย มันเป็นพืชพันธุ์เถาใช่ไหมล่ะแล้วก็มีหนามนะฮะนี่ฮะผลที่สุกก็จะเป็นแบบนี้นะครับผลที่สุกก็จะ เป็นสีดำแบบนี้นะครับ ผมเอาไปถวายพระ นะครับเขาบอกว่ามีวิตามินสูงมากนะครับวิตามินซีวิตามินอะไรพวกนี้สูงมากนะครับ นี่คือพวกพืชผลทั้งหลายที่ ช่วงที่เรา work from home นะครับ <laughs> ไม่รู้จะทำอะไร นะหาตะกร้ามาซื้อมาทุกอย่างนะครับเอามาปลูกในตะกร้าไว้ นะครับ ที่ทางก็ไม่มีนะฮะที่ทางก็ไม่ได้ ไปจัดการมันเพราะว่ารู้แล้วว่าถ้าหากว่าเราไม่ทำระบบน้ำระบบอะไรให้ดีปลูกไปก็ตายเปล่านะครับตอนนี้ชัยณรงค์กำลังปรับปรุงฟาร์มครับปรับปรุงสวนนะครับเพื่อให้เดิน เข้ามาชมเนี่ยสะดวกสบายนะครับ แล้วก็พวกเนี้ยนะครับที่ เคยปลูกนะครับตอนนี้ก็ล้อมอีกใหม่นะครับก็คือเอาบล็อกมาล้อมนะครับเนี่ยมะละกอเนี่ยมันมะละกอต้นใหญ่ๆเนี่ยนะครับที่เดี๋ยวชัยณรงค์ก็จะ ขายต้นพันธุ์มะละกอนะครับเดี๋ยวจะขายต้นพันธุ์มะละกอนะครับใครอยากได้นะครับ ต้นละ185 บาทนะครับ ต้นโตๆเลยเอาไปปลูกเลยเดี๋ยวชัยณรงค์จะขึ้น ลิงก์ตอนท้ายหรือเข้าไปดู YouTube ก็ได้ว่าปลูกแบบไม่ต้องฝังทำยังไงครับตรงเนี้ย พื้นข้างล่างเป็นปูนเห็นไหมครับแต่ว่าสามารถทำให้มะละกอโตได้นะครับเพราะว่าเราเอาพวกเศษหญ้าเศษอะไรที่เราไม่ใช้แล้วเอาไปถมเอาทรายเข้าไปกลบนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้แล้วก่อบล็อกเห็นไหมฮะ ก่อบล็อกมาเพื่อเป็นที่ไว้สำหรับปลูกมะละกอปลูกพืชพันธุ์ต่างๆนะครับเขาก็จะได้ลูกแบบนี้นะครับชัยณรงค์ก็จะมีมะละกอกินตลอด ตลอดเลยรอบรั้วนะครับ แต่ว่า กินไม่ทันนะครับกินแทบไม่ทันเนี่ยนะครับทำส้มตำทำอะไรมาอวดแฟนเพจทุกวันแล้วก็ต้องมัดกับขอบรั้วไว้ด้วยนะครับเพราะว่าอะไรฮะเพราะว่ารากเขาไม่ได้ไปลงดินนะครับรากเขาอยู่เป็นปูนนะครับเป็นปูนแบบเนี้ย นะครับปูนที่เห็นอยู่นะครับเนี่ย มะนาวจ้ะมะนาวมีเยอะเลยปลูกในถุงไว้เลย ปลูกในถุงไว้เพื่อจะที่จะย้ายไปลงปลูกลงดินนะครับแต่ว่ายังไม่มีเวลาย้ายนะตั้งแต่ตอนแรกแหละนะครับนี่เห็นไหมฮะ นี่มะละกอปลูกวางเอาไปวางไว้ข้างรั้วแล้วก็เอาทรายไปกลบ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 แค่นี้เองเดี๋ยวเราก็จะมีมะละกอกินนะครับใครอยากได้มะละกอไว้กินนะครับเดี๋ยว ผมจะ โพสต์ขายต้นมะละกอนะครับนะ ต้นแบบโตๆเลยแล้วก็ส่งเพราะผมทดลองส่งไปแล้วนะครับก่อนจะขายอะไรเนี่ยผมทดลองส่งแพ็คไปก่อนนะครับอันนี้อะไรเอ่ย อ๋ออันนี้องุ่น องุ่นนี้ไม่ได้ตั้งใจนะครับก็ปลูกไว้ในถุง <laughs> เป็นต้นกล้านะครับซื้อต้นกล้ามาแล้วก็เอามาชำแล้วก็มาปลูกไว้ในถุง นะครับ ผ่านโควิดมารอบที่3ได้ลูกได้ผลละนะครับได้พวงละ นี่อยู่ในถุงอยู่อยู่ในถุงอยู่ นะครับเห็นไหมฮะยังอยู่ในถุงอยู่เลยนะครับ นี่เขาเป็นเถาเลื้อยไปมั่วๆไปหมดเลยนะครับไม่ได้อยู่ในโรงปลูกอะไรสักอย่าง นะครับนั่นเห็นไหม ไว้มะละกา <laughs> ไว้มะละกานะครับ ใคร อย่าทำตามนะฮะ ใจเย็นๆนะเวลาจะซื้อของนี่ต้องเตรียมพื้นที่ไว้ก่อนที่จะปลูกนะครับมองมุมไว้ก่อนฉันจะปลูกตรงนี้แล้วค่อยสั่งใช้ลงมาใช้ลงฉันอยากได้นะ มะนาวนี่ไม่ได้ขายนะครับยังอยู่ในถุงอยู่นะครับ เนี่ยกะว่าจะ เอาไปปลูกในไร่ในสวนแล้วก็จะเอามะนาวมาทำส้มตำนะครับเนี่ยอยู่ในถุงอยู่เลย ติดผลเรียบร้อย <laughs> ติดผลเรียบร้อยเลยนะครับ ไม่ ง่ายไหมฮะวิธีใช้ลงก็คือ ใส่ปุ๋ย CF2 ไปนะครับเดือนละครั้ง ครั้งละช้อน นะครับแล้วก็ลืมไปเลยรดแต่น้ำเปล่า ก็บางครั้งก็ฉีดสายยางบางครั้งก็เปิดระบบพ่นฝอยอันนี้เป็นอะไรเนี่ย อ๋อเกาลัดต้นเกาลัดญี่ปุ่นนะครับ เห็นเขาโฆษณามาขึ้นเวลาเราซื้ออะไรเนี่ยใน Facebook เนี่ยมันจะขึ้นมา ซื้อมาอย่างหนึ่งเดี๋ยวอีกอย่างมันก็จะขึ้นตามนะ นะครับนี่ก็ อะไรพุทรานะครับพุทรานะครับ พุทราก็ซื้อมานะครับดกมากนะครับใส่ CF2 ไป1ช้อน CF3 ไป1ช้อนดอกสะพรั่งติดตั้งแต่ต่ำเตี้ยเรียดินเลยตั้งแต่หัวเข่า อันนี้เป็นเชอรี่นะครับเชอรี่นะครับ เขาบอกว่าเป็นเชอรี่หวานนะครับจริงๆแล้วมันไม่ค่อยหวานเท่าไหร่ใช่ลงว่านะครับหรือว่าเรายังปลูกไม่เต็มที่นะครับต้น เขายังคาอยู่ใน อะไรเข่งอยู่เลยนะครับ ไอ้อยู่ในถุงอยู่เลยเชอรี่นี่น่าจะอยู่ในถุง นะครับเนี่ย ที่แดงๆอ่ะที่ชลง จัดไปถวายพระครับ มีรสเปรี้ยวๆอมหวานนะครับเปรี้ยวอมหวาน แต่จะอมไปทางเปรี้ยวมากกว่านะครับ แบล็คเบอรี่เดี๋ยวจะขยายพันธุ์นะครับใครอยากได้นะครับใครอยากได้เดี๋ยวผมจะขยายพันธุ์ก็คือตอนนี้มันจะมีข้างล่างเนี่ยเขาจะมีเถาที่เลื้อยแล้วก็แตกรากแล้วเดี๋ยวชลงก็ขยายพันธุ์แล้วก็เอามาให้ พวกเราได้ไปปลูกที่บ้านกันนะ นี่อะไรเอ่ย มันม่วงโอกินะว่าเอ้ยไม่ใช่ อันนี้เบนนี่เฮรุกะนะครับอันนี้มันเบนนี่เฮรุกะนะครับปลูกในกระสอบตอนนี้มองไม่เห็นกระสอบแล้วนะครับเอากระสอบมาเอาแกลบเข้ายัดเข้าใส่นะครับเอา CF2 เข้าใส่ เข้าไปแล้วก็เอามันมาเสียบเสียบเสียบในกระสอบ แล้วก็ รดน้ำ ฝนตกใส่บ้างรดน้ำฝอยบ้าง มันก็สะพรั่งเลยนะครับเนี่ย นะครับมะเขือนะครับมะเขือนี่เป็นต้นกล้า อันนี้อะไรเอ่ยอันนี้เป็น ทับทิม กินทับทิมมันอร่อยนะครับชอบมากอุ้ยกรอบหวานอร่อยขอเม็ดหน่อยนะครับคายเม็ดออกมาแล้วเอามาเพาะไว้ในถาดเพาะ นะครับได้ประมาณ2เดือน เห็นไหมฮะ2เดือนก็ได้ต้นทับทิมเห็นไหมใครอยากกินบ้างนี่ทับทิมนะครับเดี๋ยวจะย้ายไปใส่ในเข่งอีกทีหนึ่ง นะครับ พริกประดับครับพริกประดับนี่ก็เล็กเล็กแต่ว่าเผ็ดเกินนะครับทานไม่ได้เลย พิตาชิโอถั่วพิตาชิโอของเรานะครับ 5-6 เดือนแล้วนะครับยังไม่ได้ไปไหนครับยังอยู่ในถุงเหมือนเดิมแต่ว่าต้นโตต้นสูงมากนะครับเดี๋ยวใช้ลงไปหาที่ปลูกก่อนถั่วพิตาชิโอ เนี่ยเห็นนี่ไหมเห็นนี่แหละที่จะส่งไปให้ทุกเราใครอยากได้แล้วต้นละ185 บาทนะครับ อยากได้พิมพ์ว่า อยากได้ต้นมะละกอนะครับเป็นแขกดำแขกนวลที่ลูกโตๆครับลูกโตๆมากเลยนะครับเป็นมะละกอยักษ์เลยแล้วก็หวานเลยนะครับ เนื้อแดงแดงเลยนะครับเนื้อจะแดงเลยนะครับ เห็นไหมฮะใบเบ้อเลยนะครับอันนี้ต้นสมบูรณ์มากนะครับใครได้ไปก็คือไม่น่าจะตายแล้วล่ะนะครับนะไม่น่าจะตายแล้วล่ะนะครับยกเว้นว่า ขนส่งไปติดวันหยุดหลายวันอย่างเงี้ยนะครับเพราะนั้นเวลาออเดอร์มาก็ พยายามออเดอร์ในช่วงวันปกติ ก็ใครอยากได้นะครับต้นมะละกอนะครับต้นมะละกอชัยลงก็จะแพ็คแล้วก็ส่งไปให้ทุกท่านนะครับไม่ต้องไปเพาะเสียเวลามากการเพาะเนี่ยเดี๋ยวได้ต้น ที่เป็นตัวผู้บ้างเป็นอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวตัวเนี้ยจะได้ผักต้นใหญ่ๆโตๆเลยอันนี้เป็นมะเขือจากมะเขือเนี่ยไม่ส่งดีกว่านะครับมะเขือเดี๋ยวเก็บไว้กินเองก่อนนะครับเป็นมะเขือยาวบ้างมะเขือม่วงบ้างนะครับ มีอะไรติดผลอีกไหมนะ อันนี้ต้นตะขบ นี่ตะขบเขาบอกว่าเป็นตะขบยักษ์แต่ไม่รู้ว่ายักษ์หรือเปล่านะครับเพราะว่า รากเขายังไม่ไปไหนเลยฮะยังอยู่ในเข่งอยู่เลยนะครับเข่งเล็กๆนะครับ ตะขบนะครับพุทราหวานนี่นะครับนี่เห็นไหมฮะ พุทราก็มีนะครับตะขบก็มีนี่พุทราแตกหน่อออกมาเยอะมากคือไม่รู้จะไปไว้ไหนแล้วช่วยด้วยนะครับชัยลงจะรื้อแล้ว <laughs> จะรื้อจะปรับปรุงนะครับปรับปรุงฟาร์มเพื่อ ทำให้เป็นระเบียบเรียบร้อยตอนนี้มันรกมากนะครับไซมัสคัตองุ่นเคียวโฮ องุ่นต่างๆพันกัน มั่วไปหมดนะครับนะ เนี่ยครับชัยลงกำลังปรับปรุงอยู่นะครับตรงนี้ก็จะ เทปูนนะครับเพื่อเวลาเดินเข้ามาจะได้ ดูสะอาดเรียบร้อยนะครับก็ให้คนงานเขาเทปูนกันอยู่วันนี้นะครับ2 วันละโชคดีว่าฝนไม่ตกนะครับ เทเสร็จพอปูนเซ็ตตัวฝนตกตอนเย็นก็โอเคก็ไม่เป็นไรนะครับผ่านนะครับ ก็จะทำให้สวยๆนะครับว่าจะทำร้านชาบูร้านหมูกระทะด้วยนะครับแล้วก็พวกเราก็ไปเก็บผักเลยนะครับเก็บผักที่สวยๆสะอาดสะอาดมาหรือให้ใช้ลงเก็บแล้วก็ล้างรอให้ก็ได้นะครับแล้วก็มานั่งกินก็ได้ นะครับ กุหลาบชัยลงก็จะปลูกแบบนี้ครับเวลา ทำมาก็จะปลูกแบบนี้คือก่อบล็อกขึ้นมาแล้วก็ เอาต้นดอกไม้ในโซนของที่เป็นส่วนประดับก็จะเป็นดอกไม้เป็นดอกกุหลาบเป็นอะไรบ้างนะครับอาจจะมีมะเขือเทศแซมอยู่นิดๆนะครับ เนี่ยมีมะเขือเทศด้วยนะครับ มะเขือเทศเพื่อที่จะเอาไปทำส้มตำนะครับเพื่อที่จะเอาแอบมาชิมได้นะครับ ในส่วนของโซนประดับก็จะเป็นกุหลาบผมกะว่าจะให้มันเลื้อยขึ้นข้างบน ให้มันเลื้อยขึ้นข้างบนไปเลยนะครับแล้วก็พวกเราก็ไปเซลฟี่ถ่ายรูปกันนะครับ อันนี้ก็จะปักหลักอยู่ตรงนี้นะครับเพื่อว่า ช่วงที่เขาคลายล็อกแล้ว ก็พวกเราก็จะได้มาผ่อนคลายนะครับมาหาต้นไม้ มาหาชัยณรงค์ นะครับมาดูซิว่าชัยณรงค์ปลูกอะไรบ้างมีต้นไม้อะไรที่พอจะจิกกลับบ้านได้บ้างนะครับ นะก็มาดูกันนะครับ ที่แน่ๆมะละกอนะครับเป็นพืชที่สามารถทำให้มัน เป็นพืชอาหารได้แล้วก็เป็นพืชผลไม้ได้นะครับตรงเนี้ยที่จะตั้งโต๊ะ ข้างนอกนะครับถ้าเขาไม่ให้เข้าห้องแอร์ไง สบคบอกว่า ห้ามไปอยู่ในห้องแอร์ร่วมกันเราก็อยู่ข้างนอก <laughs> นะครับ ทรายที่ใช้ปลูกนะครับก็เป็นทรายแบบนี้แหละนะครับทรายก่อสร้างทรายอันเดียวกันเลยที่เทเมื่อกี้นะครับใครที่อยากปลูกผักใช้ลงใช้ทรายแบบนี้นะครับปลูกผัก เนี่ยทรายแบบนี้นะครับเนี่ยเอามาปลูกพวกนี้ นะครับปลูกองุ่นปลูกอะไรพวกนี้นะครับ ใช้ทรายทั้งหมดนะครับทรายเหมือนเมื่อกี้นะครับ นี่ต้น มะเขือไอ้ต้นมะละกอที่จะใครอยากได้นะครับต้นใหญ่ๆลูกผลใหญ่ๆก็จะส่งไปให้นะแพ็คอย่างดีส่งไปให้นะครับ185 บาทนะครับออเดอร์เข้ามานะครับ แชทเข้ามาทาง LINE นะครับแชทเข้ามาทาง LINE นะครับหรือ inbox ก็ได้นะครับ inbox ก็ได้ นะครับ อ๋ออันนี้เป็นเสาวรสนะครับอันนี้ต้องขอบคุณนะครับพี่ปุ้ยนะครับจาก สุราษฎร์ดอนสักนะครับ ไปชิมน้ำเสาวรสที่ดอนสักอร่อยมากนะครับ ก็เลย เอาเมล็ดนะครับที่เหลือนะครับคายออกมานะครับแล้วก็เอามาเพาะนะครับ เอามาเพาะ ตอนนี้โตแล้วนะครับเนี่ยครับขอบคุณพี่ปุ้ยมากนะครับที่ อุปถัมภ์นะครับ ต้น เสาวรสนะครับอร่อยมากนะครับต้นนี้เดี๋ยวชัยลงก็จะย้ายถุงใหญ่แล้วก็จะไปปลูกนะครับ ก็คงไม่มีอะไรนะครับก็ให้ชมไปเรื่อยๆทางด้านนี้นะครับพวกหญ้าเม็กซิกันพวกหญ้าต่างๆที่จะประดับนะครับ ก็ขอบคุณนะครับทุกท่านนะครับที่ติดตามชัยณรงค์ฟาร์มมาตลอดนะครับทางด้านของ Facebook ทางด้านของ YouTube นะครับมีดอกบัวด้วยนะ <laughs> ครับผมก็ล่ำลากันด้วย คำอวยพรนะครับขอให้ทุกคนนะครับมีสุขภาพที่ดีปลอดภัยแข็งแรงกันทุกคนนะครับสวัสดีครับ